งานกายภาพบำบัดโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ณ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ภูมิใจนำเสนอ การออกกำลังกายป้องกันการหกล้มในผู้สูงอายุ เริ่มกันที่ท่าแรกนะคะ การออกกำลังกายกล้ามเนื้อในฝ่าเท้าค่ะ หาผ้าขนหนูมาวาง หลังจากนั้นใช้นิ้วเท้าทั้งสองข้าง พยายามขยุ้มเก็บผ้าขนหนูค่ะ ทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ ท่าที่ 2 นะคะ นั่งเตะขาขึ้นลงค่ะ ให้เริ่มจากขาข้างซ้ายนะคะ พยายามเหยียดเข่าข้างซ้ายให้ตรง ค้างไว้นับ1ถึง10 หลังจากนั้นวางลงค่ะ ทำทั้งหมด 10 ครั้ง ต่อด้วยขาข้างขวาค่ะ อีก 10 ครั้ง ท่าที่ 3 นะคะ ยืนเหยียดขาไปข้างหลังค่ะ สำหรับผู้สูงอายุที่รู้สึกว่ายืนไม่มั่นคงนะคะ พยายามหาที่เกาะที่มั่นคงค่ะ หลังจากนั้นพยายามเหยียดสะโพกข้างขวาไปข้างหลังนะคะ ค้างไว้นับ1ถึง10 กลับมาวางที่เดิม ทำทั้งหมด 10 ครั้ง ท่าที่ 4 ยืนกางหุบขา หาที่เกาะที่มั่นคง หลังจากนั้นค่อยๆกางขาขวาขึ้น ค้างไว้นับ1ถึง10 กลับมาวางที่เดิมค่ะ ทำทั้งหมด 10 ครั้ง ท่าที่ 5 ยืนเขย่งปลายเท้า ค่อยๆเขย่งปลายเท้าขึ้น ค้างไว้นับ1ถึง10 กลับมาวางที่เดิม ทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ ท่าที่ 6 ยืนย่อเข่า หาที่เกาะที่มั่นคง ย่อเข่าทั้งสองข้างลง ค้างไว้ในตำแหน่งที่ย่อไหว นับ1ถึง10 สำหรับคนที่เก่งอาจจะค้างไว้ที่ 90 องศานะคะ แล้วก็ค่อยๆเหยียดตัวขึ้น ทำซ้ำ 10 ครั้งค่ะ ท่าที่ 7 ยืนขาเดียว หาที่เกาะที่มั่นคง หลังจากนั้นค่อยๆยกขาข้างซ้ายขึ้น ค้างไว้นับ1ถึง10 วางลง ทำซ้ำทั้งหมด 10 ครั้ง และสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ท่าที่ 8 ยืนโยกตัวซ้ายขวา หาที่จับที่มั่นคง หลังจากนั้นค่อยๆโยกตัวมาทางข้างขวานะคะ ค้างไว้นับ1ถึง10 เปลี่ยนไปทำข้างซ้าย ค้างไว้นับ1ถึง10 ทำซ้ำทั้งหมด 10 ครั้ง ท่าที่ 9 เดินต่อเท้า พยายามใช้ส้นเท้าต่อกับปลายเท้าเดินไปเรื่อยๆจนครบ 19 ทำซ้ำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ ท่าที่ 10 เดินบนปลายเท้า หาที่เกาะที่มั่นคง หลังจากนั้นพยายามเดินเหมือนเดินปกติ แต่แค่เดินบนปลายเท้านะคะ เดินทั้งหมด 19 นับเป็น 1 ครั้ง ทำทั้งหมด 10 รอบค่ะ ท่าที่ 11 เดินบนส้นเท้า หาที่เกาะที่มั่นคง หลังจากนั้นพยายามเดินเหมือนปกตินะคะ แล้วก็เดินด้วยส้นเท้าไปเรื่อยๆจนครบ 19 นับเป็น 1 รอบ ทำทั้งหมด 10 รอบค่ะ ท่าที่ 12 ยืนบนส้นเท้าหาที่เกาะที่มั่นคง หลังจากนั้นค่อยๆยืนด้วยส้นเท้าทั้งสองข้างค้างไว้นับ1ถึง10ทำซ้ำทั้งหมด 10 ครั้ง ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่ 13 ยืนต่อเท้าค่ะ เริ่มจากเอาส้นเท้าข้างขวามาต่อกับปลายเท้าข้างซ้าย ค้างไว้นับ1ถึง10 หลังจากนั้นสลับเป็นนำเท้าข้างซ้ายมาต่อกับปลายเท้าข้างขวาค้างไว้นับ1ถึง10ทำซ้ำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่แฟนเพจกายภาพบำบัดโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ณ อำเภอ Nathawee จังหวัดสงขลา สวัสดีค่ะ